สวัสดีครับผมนโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะ รีวิวหลายตัวเลยอ้าว จริงๆเนี่ยผมเคย รีวิวไปแล้วเมื่อ สามปีนะน่าจะประมาณสามปีที่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราขุดขุดขุดมาใหม่ขุดมาใหม่นะครับ กับเจ้ารอกทรงหยดน้ำนะฮะ jigging นะฮะเดี๋ยวไปก่อนหน้าใหญ่กันช่วงนี้นะฮะอ่ะ ใช้กล้องไม่ได้ wide screen นะ ค่าย Pioneer นะครับ รุ่น Altitude นะ บี ซี ก็คือ บี ซี ก็คือ Base Casting นะฮะ Touch Salt Water Series นะฮะ Touch Touch นี่แปลว่า แข็งแรงนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่สร้างมาเพื่องานน้ำเค็มเลยนะครับ นี่ครับก็คือ โอ้โหนี่มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ เอาขนาดซ้ายหยิบขวามาใส่เลย รื่นพรืดเลย ลูกปืนกันน้ำเค็มแน่ๆนะครับ รหัสของเขาเนี่ยคือ เอ แอล ที บี ซี สามร้อยแสดงว่าเป็นรอกเบอร์สามร้อย นี่รอกเบอร์สามร้อยดีไงอ่ะก็ จุสายได้เยอะนะครับ แต่ว่านะครับมันพิเศษกว่า รอก light jig ทั่วไปอย่างไร ถ้าเกิดว่ามันเป็นรอกทรงแบบนี้มา อ่านะครับ บางคนบอกว่าเออนโรดรอกทรงแบบนี้ดี นี่เป็นสตาร์ได้แบบนี้แขนแบบนี้ พอเราไม่ได้ไป jig ใช่ไหมฮะเราก็ ไขตัวนี้ออกชักแขนออกเอาแขนคู่ใส่ เอาไปตกปลาอย่างอื่นได้ด้วยด้วยการตีเหยื่อปลอมนะฮะเพราะว่ารอกตัวนี้มันไม่ได้กดเพื่อปล่อยสายลงได้อย่างเดียว มัน cast ได้ด้วยเห็นไหมฮะนี่ฮะ มีระบบหน่วง เข้ามาด้วยนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูระบบ หน่วงมาด้วยกันนี่แหละจริงๆผมรีวิวไว้นานผมรีวิวไว้ตั้งนานแล้วนะตัวนี้นะฮะ นะเป็นรอก jig ที่ cast ได้ด้วยแล้วมีพลังเบรกที่แบบว่าเรียกว่า มหาศาลนะฮะมากมายก่ายกองแปดโลนะ เดี๋ยวหาวิธีเปิดก่อน นี่ครับ เราก็คลายมันออกมาแบบนี้ปุ๊บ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  นะฮะ อ่าข้างนี้ก็จะ เปิดผลักออกมาอย่างนี้ ผลักออกมาอย่างนี้นะ อืม ของใหม่ของใหม่ นี่เลยนะครับเจอลูกปืนหนึ่งตลับตรงนี้นะครับแล้วก็แม่เหล็ก แสดงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นระบบหน่วงแบบแม่เหล็กเนาะอ่า spool ข้างนี้ก็เจอลูกปืนอีก หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ spool เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบามากนะครับ ข้อดีที่เราเคยพูดกันอยู่บ่อยๆก็คือ มีลูกปืนประคองซ้ายขวาแบบนี้ เห็นไหมฮะมันแข็งแรงโอกาสที่แกน spool คดอ่ะมันจะ น้อยนะแล้วก็มีลูกปืนตรงนี้อีกเห็นไหมฮะครอบ pinion gear อีกตัวหนึ่ง นะฮะเนี่ย pinion gear ที่เป็นทองเหลืองเนี่ยที่หมุนๆอยู่เนี่ยนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ ลื่นนะลื่นแน่ๆนะครับอ้าว ใส่กลับเข้าไปก่อนนะครับ มีคอ spool ปรับได้นะครับเหยื่อหนักเหยื่อเบา นะฮะจิกจิกอยู่แค่ได้เลยเอาว่างั้นเถอะนะครับพอเราปิดใส่ก็ก็อืม ปิดตัวนี้นะ ปุ๊บแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือคอ spool เป็นแกรกนะฮะ เบรกเป็น star นะ อือหือ อ่ะ คอ spool โอ้โหถือว่าลื่นมากนะครับอ้าวมาดูสเปคกัน จริงๆแล้วเคยรีวิวไว้แล้วเนาะแต่ว่าเอามาพูดใหม่ซ้ำอีกทีหนึ่งกันละกัน นะครับลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะฮะหก บวกหนึ่งอ่าก็เท่ากับเป็นเจ็ดนะ แล้วก็ body นี่อ่าเป็น คาไฟผ้าเบรกเป็น คาร์บอนนะฮะ แล้วก็มีพลังเบรกแปดกิโลรอบเกียร์ หกจุดห้า หกจุดห้า ก็คือหมุนเนี่ยหนึ่งรอบนะไอ้เจ้า spool เนี่ยหมุน หกจุดห้า รอบนะครับ เป็นรอบกันน้ำเค็ม jigging แล้วก็สามารถเอาไปตีกับปลอมได้ด้วยนะเพราะมันมีหน่วงนี่คือหลักๆข้อดีของมันคือประมาณนี้อ่าที่ได้มาจากโรงงานก็คือแขนอลูมิเนียมนะครับมือจับนะหรือว่าเรียกว่า cam knob หรือว่า knob เนี่ยนะฮะลื่นมากเลยมีลูกปืนอยู่หัวท้าย เป็นยาง อี วี เอ จับถนัดมือดูดถุงมือดีนะสำหรับการ jig นะครับมีให้เลือกทั้งซ้ายและขวาไม่รู้กล้องมองเห็นมั้ยนะผมปรับแบบนี้ไว้ นะฮะ วันนี้ผมรีวิวเยอะนิดนึงก็ ดูจะรวนๆนะมีทั้งซ้ายทั้งขวา ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สามพันห้าร้อยแปดสิบ บาทแล้วแต่แคมเปญนะว่าทางร้านจะมีส่วนลดเท่าไหร่นะครับก็ เป็นเก็บไว้เป็นทางเลือกนะฮะสำหรับใครที่ อยากจะใช้รอก light jig นะฮะที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อ jigging อย่างเดียวอืมอย่างเช่น <coughs> ถ้าเป็นอ่าสไตล์ monoblock หรือว่าทรงกลมๆนะฮะ ก็ จะไม่มีหน่วงถูกไหม จะไม่หน่วงบางรุ่นอาจจะมีคลิกเสียงอ่าก็ว่ากันไปแต่ถ้า เวลาเราไม่ได้ไป jig ปุ๊บเนี่ยเวลาเราไปตีเหยื่อปลอมมันจะเกิดอาการฟู่นะครับเพราะว่ามันไม่มีหน่วงควบคุมอย่างตัวนี้เนี่ยมันมันดีตรงที่ว่ามันมีหน่วงแม่เหล็กแล้วก็ จุดเด่นเด่นเลยนะอีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมเคยไปใช้นะ Altitude ตัวนี้เบรกมันหนักมาก นะครับเวลาไป jig เนี่ยมันสามารถเข้ากับ คัน light jig ที่เป็น weight คันสองขีดสี่ได้เลยได้แบบสบายๆเลย นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปก็จะมี ให้ดูแหละว่าอ่าส่วนทรงองค์เอวมัน สวยงามหล่อเฟี้ยวขนาดไหน นะฮะเป็นเบอร์สามร้อย นะฮะเป็นเบอร์สามร้อย นะก็ เก็บไว้เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกก็แล้วกันสำหรับใครที่อยากเอาไป jig แล้วก็ไม่อยาก ซื้อรอกหลายตัว <laughs> ทั้ง jig ทั้ง cast ทั้งตีอย่าปลอมให้มันอยู่ในตัวเดียวกันไปเลยคุ้มค่าเงินไปเลยสามพันกว่าบาทนี่ผมถือว่าถูกมากนะถ้าเกิดว่าเราจะเล่นรอก light jig สักตัวหนึ่งตอนนี้มันจะมีอะไรในตลาด ที่ราคาราวๆนี้น้อยมากนะส่วนใหญ่จะเป็น นะสี่ห้าพัน ขึ้นไปหมดเลยนะฮะก็เป็นรอกดีๆอีกหนึ่งรุ่นนะฮะจากค่ายไพโอเนียเขาละกันนะครับก็ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะก็ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดเยอะเท่าไหร่หรอกเราพวกนี้นะครับ เอาเป็นว่ามัน เวลาซื้อ ก็เอาให้ตรงกับการใช้งานกันแล้วกันอย่างน้อยมันก็กันน้ำเค็มนะครับดีกว่าเราจะเอารอก หยดน้ำนะที่เราไปตกปลากระพงกันไปตีเหยื่อปลอมไปอะไรกันแล้วก็ ถอดแขนออกเปลี่ยนเอาแขน jigging มาใส่แล้วก็ไป jig กันผมว่าต้นทุนในการทำแบบนั้นเนี่ยผมว่ามันก็คงจะมาโดนราคา แบบนี้แหละนะซึ่ง ถ้าคิดไปกับบวกลบคูณหารเสร็จสลาตาเสร็จเรียบร้อยผมว่าซื้ออย่างนี้ไปมันก็คุ้มกว่านะอย่างน้อยมันก็ได้ตรงรุ่นกันน้ำเค็มก็แล้วกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอ่าร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับชาวทิศเจ็ดสิบหกทุ่งครุกรุงเทพนะครับใครมาไม่ถูกก็กด เข้า Google Map มาได้เลยช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาไลฟ์สดเดิมแล้วหลังสองทุ่ม นะครับก็จะมีพูดคุยปัญหาเรื่องการตกปลาอุปกรณ์นี่นั่นนู่นให้จัดชุดนะครับแล้วก็มีแคมเปญใหม่ๆจับคู่นะอันนี้คู่นู่นนู่นคู่นี่แล้วก็ลดราคาลงไปอะไรประมาณนี้นะก็เจอกันได้ทุกแทบทุกคืนแทบทุกคืนแล้วก็ช่วงนี้ อ่าสถานการณ์โรคระบาดนะก็ ดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะครับไปไหนมาไหนก็อย่าไปพื้นที่เสี่ยงไปก็อย่าลืม ใส่แมสด้วยแล้วกันนะครับส่วนร้านเราก็ยังคงเปิดบริการตามปกตินะแล้วก็สำหรับใครที่จะส่งรอก มาซ่อมนะครับส่งรอกมาล้างนะฮะก็ inbox มาเหมือนเดิมนะตามเนี่ยถ้าดูใน Facebook อยู่ก็ inbox เข้ามาตรงข้อความแต่ถ้าเกิดว่าดูเป็น YouTube อยู่ก็ไปตาม ไอ ดี ไลน์แอดที่ขึ้นมาให้อย่าลืมใส่ at sign นะ at sign อาร์ โอ เจ ห้าเจ็ดห้า นะครับถามอาการมาก่อนเลยว่าอาการเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับส่งมาซ่อมส่งมาล้างได้ไหมนะครับก็ช่วงนี้ก็ รันคิวจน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 ทันแล้วแหละนะครับช่วงนั้นก็เข้ามาโอ้ทะลักเลยทำกันไม่ทันเลยนะครับช่วงนี้ก็ เคลียร์ให้ได้แล้วนะอย่างอย่างเวลาเราลื้อ รอกล้างเนี่ยเราล้างอย่างนี้เลยนะ เราล้างลื้อแบบอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะน็อตเคลียร์เป็นตัวตัวเลยลูกปืนเรียมเม็ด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 เลยนะครับไม่ใช่ว่าอ่า เขาเรียกอะไรถอดถอดมาสเปรย์พ่นอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเราก็ล้างให้ลูกค้าเห็นนะตรงนี้แหละนะน้องชายเป็นคนล้างนะนะเอนะครับก็ อ่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นอะไรมาเนี่ยก็ให้ลูกค้าพูด มาตรงๆส่วนใหญ่ไม่ได้น้ำเค็มมาเนี่ยเจอกันเนี่ยเนี่ยถึงได้เอานี่มารีวิวซ้ำไงส่วนใหญ่ไปใช้ผิดประเภทกันก็เอารอกหยดน้ำนี่แหละที่ไม่ได้กันน้ำเค็มเลยนะฮะแล้วก็ไปเล่นมาถามว่าไปเล่นได้ไหมก็เล่นได้ตำรวจไม่จับหรอกแต่ พอกลับมาปุ๊บแล้วไม่ได้ส่งล้างเลยทันทีบางทีไปกองอยู่ที่บ้านมันสายเสยก็ไม่ได้ล้างเนาะก็อยู่กันเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์สุดท้ายกลับมาส่งล้างอีกทีหนึ่งบางทีมันก็ อาจจะสายเกินไปสำหรับ รอกบางรุ่นนะนะครับก็ มีอะไรก็ติดต่อเข้ามานั่นแหละนะครับร้านอุปกรณ์ตกปลาดูแล cover ทุกอย่างเกี่ยวกับวงจรของการตกปลานี่แหละนะครับส่วนใครจะออเดอร์ pre-order รุ่นที่หาไม่ได้หรือว่า รอกคันอะไรที่ไม่ค่อยมีจำหน่าย ในประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ inbox มาคุยกันได้นะครับส่วนรอกที่ไม่มีประกัน นะสั่งบริษัท นี้นี่นี่แล้วเราไม่ได้ซื้อแบบมีประกันมาหรือใบประกันหายหรือหมดอายุรับประกันไปแล้ว แล้วมันเกิดอาการมีอาการ นี่นั่นนู่นขึ้นมาก็ลองมาคุยกันดูนะครับส่งภาพส่งอาการส่งเป็นวิดีโอมาก็ได้เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะแล้วก็ดูแลให้ after sale เราค่อนข้างที่จะ ดูแลลูกค้าค่อนข้างจะดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่าอะไหล่บางรุ่นเราไม่ได้สต็อกไว้ที่ร้านฉะนั้นเองเราก็ต้องไปซื้ออะไหล่จาก ศูนย์มานี่แหละมาทำให้มาซ่อมให้นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ซ่อมด่วนแบบนั่งรอรับได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็เหมือนเดิม นะสั่งซื้อสินค้าก็ปาตาม ไอ ดี ไลน์แอดนี่แหละแล้วก็สั่งซื้อไปหรือว่าจะส่งรอกมาล้างนะฮะก็ส่งรอกมาล้างล้างเสร็จแล้วก็แจ้งยอดไปแล้วก็ส่งรอกกลับไปให้ถึงหน้าบ้านท่านง่ายๆนะครับแล้วก็ถ้า อะไรซ่อมได้ก็ซ่อมให้นะไม่ได้สั่งแต่ว่าเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับก็ไปแล้ววันนี้ผมต้องลดไปก่อนสั้นๆอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งมาด้วยจะได้ไม่พลาด คลิปหน้านะครับจะมารีวิวรอกคันสายเหยื่ออะไรเดี๋ยวแจ้งทีนึงไอคลิปนี้มันจะสั้นนิดนึงนะเพราะว่า Altitude นี้ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละนะครับก็เคยมีรีวิวเคยเอาไปใช้งานจริงมาแล้วบวกกับคัน อ่ามีมันมีมีคันตรงรุ่นของมันด้วยคันหนึ่งนะฮะก็เรียกได้ว่าเจ๋งนะในราคาสามพันกว่าบาทเนี่ยผมว่ามันเจ๋งสุดแล้วเป็นรอกหยดน้ำที่ cast ได้มีหน่วงตีได้นะครับเปลี่ยนไปตีชะโดก็ได้นะครับตกปลาตีเหยื่อปลอมลงทะเลได้แล้วก็ แข็งแรงนะฮะแข็งแรงทนทานการน้ำเค็มโอ้แค่นี้ก็ถือว่าในเรทราคาสามพันกว่าบาทนี่แต่หาตัวชนนี่ก็ ยากแหละนะไปแล้วครับผมเดี๋ยวอย่าลืม ดู อ่าภาพโดยรวมตอนท้ายเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้ดู นะครับแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยว จะรีวิวอะไรอย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดนะสำหรับผมต้องลดไปก่อนครับสวัสดีครับ